เบื้องต้นนะครับเราก็ทาสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้ เราก็ได้ไปดูสีหลัก ก็คือสีเขียวนะครับ ดูแล้วสีเขียวเรานะครับ ก็น่าจะไม่พอ เราดูด้านหน้าเราจะทำขอบล่าง กับขอบ อ่ากับขอบที่ อ่าขอบเสานะครับ ดูว่าขอบเสาก่อน อ่าขอบกันเปื้อน ดูแล้วน่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูระยะ ไกลอีกทีหนึ่ง ว่า ว่า ว่าเนี่ยกะแล้วแต่สีมันไม่พอแน่ๆสีสีพื้นสีเขียวเราที่เราเตรียมไว้เนี่ยไม่พอ แต่ว่าเรา จะเอาสีเขียวเลยครับทำเป็นขอบเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันครับว่า ระยะไกลที่ว่า อ่า เขาเรียกว่ามุมมุมกว้าง ของการทำเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับเพราะว่า เวลาเรานั่งทำอย่างเงี้ยเรามองดูระยะใกล้ๆเงี้ยมันมองงานไม่ออกว่างานข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อ ครับเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันแล้วเดี๋ยว ถ้ามองระยะไกลเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาทำสีอีกทีหนึ่ง ดูว่าสีเนี่ย ว่ามันจะทำได้ไหม ทาแล้วมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม นะครับตอนนี้เราก็มาดูระยะไกลแล้ว จากเนื้องานเรานะครับเราก็มาดูแล้วว่า ถ้าเกิดไม่ทามันก็ไม่สวย สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีนะครับ สีเขียวที่เหลือของเราเนี่ยแต่ว่าดูแล้วถ้าทาทั้งแผงเนี่ยทาไม่ได้แน่ แต่ว่าตอนนี้เรามีสีรองพื้นแต่ถ้าเราเอามาทาขอบล่าง กับขอบข้าง มันก็จะดูสวยขึ้นอีกหน่อย ครับผมก็ดูเบื้องต้นแล้วก็ อันนี้คือเนื้องานเบื้องต้นนะครับ หลังจากเราซูมมาดูระยะไกลแล้ว มันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ อันนี้คืองานของเรา เบื้องต้นนะครับว่า เราก็จะต้องแต่ง อันนี้คือเราทำบ้านเองนะครับแบบประหยัด ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ดูแล้ว นี่ครับ ถ้าทา ต้องดูแล้วเราต้องทาขอบ เดี๋ยวเราจะทาขอบล่างก่อน นะครับ เสร็จแล้วขอบล่างเสร็จ ดูสีถ้าสีเหลือก็ทาขอบข้างต่อ ถ้ามาเหลือเสร็จปุ๊บถ้ามาเหลือ อีกสักหน่อยนึงเหลืออะไรยังไงเราก็จะเก็บไว้ก่อนเอาไว้แก้งานต่อนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือ สีที่เราจะต้องทาลงพื้นแล้วก็จะทาสีต่อ เดี๋ยวก็ลองติดตามดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับ ครับหลังจากเราทาสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาสี ขอบข้างล่างแล้วก็ขอบ ขอบข้างครับเพราะสีเราเหลือน้อย นะครับ เราก็จะทาสีมันเหลือน้อยมากตอนแรกเราก็จะทาสีทับหมดเนี่ยแต่ดูแล้วมันก็ถ้าทาสีขอบข้างมันก็จะดูดีขึ้นดู สวยขึ้นครับ เพราะเรามันทาสีหมดอ่ะมันไม่ได้ มันทาได้แค่ข้าง แล้วก็ลองมาดูกันครับเนี่ย เราจะทาแล้วเป็นยังไงต่อนะครับ มาดูกันต่อเลย เราค่อยๆทาไปครับ การทาสีนี่มันก็ต้องใจเย็นๆนะ ทำไปทาไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองทาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ เนื่องจากว่า นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันอีกทีนะครับ ว่า ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ครับผม ก็ หลังจาก เราทาสีรองพื้นเสร็จแล้วเรา สีเราเหลือน้อยฮะสีจริงนะฮะสีเราเลยทาเฉพาะขอบตรงนี้เราก็ทาแล้ว ขอบข้างล่างแล้วก็ขอบข้างนะครับ มันก็จะดูสวยไปอีกหน่อย แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะเอาสี รองพื้นนะครับ เราก็จะเอาไปทาตรง ที่ว่ามันยังไม่ค่อยดีทาทับอีกครั้งทำเป็นสีจริงไปเลยสีขาว เดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตทั้งหมด เรามีเริ่มมีเงินมีทองหรือว่าเริ่มมีทรัพย์นะครับ เราก็จะทำต่อไป ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เบื้องต้นเราก็ โอเคครับ ก็ค่อยๆทำไป ทำแบบประหยัดประหยัด ก็ ดูแล้วเนี่ย งบประมาณ ในการทาสีหรือว่าในการทำบ้านต่างๆ ถ้าเราค่อยๆทำ มันก็จะประหยัดครับ ก็ ก็โอเคครับ ก็หลังจากเรา ทำโชว์ผลงานแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ไปต่อเรื่อยๆครับ ก็ ดูแล้วเราต้องปรับปรุงเยอะครับ ใน การทาสีหรือการทำบ้านต่อครับ เพราะว่าดูแล้วอีกหลายฝั่งเรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราก็คอยดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เบื้องต้นอันนี้คือภาพ ที่เราเห็นก็คือระยะระยะใกล้ครับ เดี๋ยวเราก็ ตอนจบเดี๋ยวจะมีภาพระยะไกลดูอีกทีนะครับว่าโปรดติดตามนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ครับผม